หมอลำเสียงวิหกปีสองร่วมกับเป่าซุปเปอร์ภาวะจับใจใช้เลยอย่ารอเครื่องดื่มคิวมินซีดื่มทุกวันล้างพิษทุกวัน แชมพูคิวลีนแชมพูลดมันลดรังแค ผลิตภัณฑ์ล้างจานโปรโปรทั้งคุณภาพโปรทั้งราคาสบู่และครีมอาบน้ำฟอเร่นี่คือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของหลานหมอลำเสียงวิหคปีสองในฤดูกาลนี้ครับแฟนๆขอบคุณฝ่ายพี่น้องครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับทุกท่านทุกนาย คณะกรรมการทุกฝักทุกฝ่ายครับผม บ่ว่าจะเป็นผู้ผู้รักษาความสงบในงานทุกท่านทุกนายที่เสียสละเวลามีค่าครับผมให้กำลังเชียร์และเชียร์ใจกับลูกหลานหมอลำนามวิหคปีสองในฤดูกาลนี้ในค่ำคืนนี้ครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับเป็นแฟน บออย่างนี้จากพี่จากน้องเวลานันผัดมาลาย บออย่างนี้จากพี่จากน้องเวลานันผัดวนมาโอกาสนะฮะลูกหลานหมอลำเสียงวิหคปีสองคงได้กลับมารับใส่พี่รับสนองในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านครับ